เรื่องเล่าวัดถ้ำสุวรรณคูหา งานนำเสนอชิ้นนี้เป็นส่วนหนึ่งของการเรียนรู้เรื่องประวัติศาสตร์ชุมชน วัดถ้ำสุวรรณคูหาตั้งอยู่ที่บ้านคูหาพัฒนาตำบลนาศรีอำเภอสุวรรณคูหา จังหวัดหนองบัวลำพู เป็นโบราณสถานที่สำคัญทางประวัติศาสตร์และโบราณคดีมีประวัติความเป็นมาที่ยาวนานและเกี่ยวข้องกับราชวงศ์ล้านช้าง ประวัติและความเป็นมา ตามหลักฐานศิลาจารึกและตำนานท้องถิ่นกล่าวว่าวัดถ้ำสุวรรณคูหาสร้างขึ้นเมื่อประมาณพุทธศักราช สองหนึ่งหนึ่งสาม ในสมัยพระเจ้าชัยเชษฐาธิราชแห่งอาณาจักรล้านช้าง วัดเคยร้างอยู่ระยะหนึ่งก่อนที่ชาวบ้านจะช่วยกันบูรณะขึ้นใหม่เมื่อวันที่ ยี่สิบ กุมภาพันธ์ พุทธศักราช สองพันสี่ร้อยหกสิบเจ็ด และได้รับพระราชทานวิสุงคามสีมาเมื่อวันที่ สาม กุมภาพันธ์ พุทธศักราช สองพันห้าร้อยยี่สิบเอ็ด สิ่งสำคัญภายในวัดและถ้ำภายในถ้ำมีพระประธานคือพระพุทธรูปนาคปรกเจ็ดเศียรปังมุจลินหน้าตักกว้างสี่ศอกสูงหนึ่งเมตรอยู่บนฐานชุกชีปูนเป็นศิลปะล้านช้าง ถ้ำภายในวัดมีหลายถ้ำเช่นถ้ำใหญ่ ถ้ำแจ้ง ถ้ำมือ ถ้ำแก้วภายในมีโบราณวัตถุและพระพุทธรูปปูนปั้นจำนวนมาก โดยเฉพาะพระพุทธไสยาสน์ขนาดยาวเจ็ดวาสองศอกและยังมีพระปรมาภิไธยย่อของพระเจ้าแผ่นดินและพระราชวงศ์หลายพระองค์ ศิลาจารึกของพระเจ้าชัยเชษฐาธิราชกล่าวถึงสิทธิ์ของวัดเช่นพื้นที่นาจังหันที่ดินเพื่อผลิตผล ชาวบ้านต้องนำผลผลิตมาถวายวัดร้อยละสิบเพื่อแลกกับการได้รับสิทธิ์ไม่ถูกเกณฑ์ทหารหรือเก็บภาษี ชาวบ้านยังจัดพิธีบวงสรวงดวงพระวิญญาณพระเจ้าชัยเชษฐาขึ้นทุกปีโดยจัดในเดือนสามของวันประเพณี บุญข้าวจี่ โดยแต่ละครัวเรือนจะนำข้าวเปลือกมะพร้าวหมากพลูมาถวายตามจาริตศิลาจารึก กล่าวโดยสรุป วัดถ้ำสุวรรณคูหาเป็นวัดเก่าแก่ที่มีประวัติยาวนานกว่า สี่ร้อย ปีถูกสร้างขึ้นเมื่อพุทธศักราช สองพันหนึ่งร้อยสิบสาม ในสมัยพระเจ้าชัยเชษฐาธิราชแห่งอาณาจักรล้านช้างต่อมาวัดเคยร้างไปนานก่อนที่ชาวบ้านจะช่วยกันบูรณะขึ้นใหม่ในปีพุทธศักราช สองพันสี่ร้อยหกสิบเจ็ด วัดได้รับพระราชทานวิสุงคามสีมาเมื่อพุทธศักราช สองพันห้าร้อยยี่สิบเอ็ด ทำให้มีสถานะสมบูรณ์ทางพระธรรมวินัยภายในถ้ำมีพระพุทธไสยาสน์ขนาดใหญ่และพระพุทธรูปนาคปรกเจ็ดเศียรอันเป็นสิ่งศักดิ์สิทธิ์ปัจจุบันวัดถ้ำสุวรรณคูหาเป็นศูนย์รวมจิตใจและเป็นแหล่งเรียนรู้ทางประวัติศาสตร์และวัฒนธรรมของชุมชน งานนำเสนอชิ้นนี้เป็นส่วนหนึ่งของการเรียนรู้เรื่องประวัติศาสตร์ชุมชนเกี่ยวกับประวัติศาสตร์วัดถ้ำสุวรรณคูหาหวังว่าจะเป็นประโยชน์และช่วยให้เข้าใจมากขึ้นขอบคุณค่ะ